สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์นะ วันนี้สายเงียบเหงายังไงนะครับ อันนี้มาทักทายกันนะในช่วงเช้านะครับ บางคนก็ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย <laughs> บางท่านเป็นวันหยุดพักผ่อนนะ อาจจะยังนอนอยู่ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กับบรรยากาศวันสดใสวันอาทิตย์นะ ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนทีเนาะ ก็อยู่บริเวณตามหมู่บ้านนี่แหละนะ ออกสำรวจพื้นที่ หน้านี้ดูจะแล้งๆยังไงเนาะ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ แอดมินก็อยู่กันที่หมู่บ้านนี้เลยนะครับ หมู่บ้านหินกอง อำเภอบางสะพานนะครับ กับบรรยากาศช่วงเช้านี้นะครับ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ยามเช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับปีเตอร์ชาแนลนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวะเวียนมาทักทายกันเนาะในช่วงเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ กับการพักผ่อน หรือว่าถ้าทำงานก็ขอให้มีความสุขนะครับ วันนี้ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆนะครับ วันอาทิตย์เนาะ เมื่อกี้บรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยจะอากาศเย็นๆนะเลยแปลกๆ แต่พอสายๆมานะอากาศร้อน <laughs> หญ้าต้นหญ้านะครับ ก็ยังออกเหลืองๆนะแสดงว่าร้อนจัด เมื่อกี้ว่าจะขึ้นไปถ่ายบนสะพานนะได้ภาพวิวมุมสูงของหมู่บ้านนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟ <laughs> สวัสดีน้องรุ่งรุ่งด้วยนะครับ วันนี้ไปเที่ยวไหนครับน้องรุ่งรุ่ง ถ้าไปเที่ยว ไหนก็อย่าลืม เก็บภาพวัดภูเขาทองมาฝากด้วยนะครับ <laughs> นะครับกับบรรยากาศช่วงเช้านะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่หน้าหมู่บ้านเนี่ยยังไม่ไปไหนที อันนั้นก็เป็นสะพานนะครับ ข้ามทางรถไฟคู่ขนานนะครับ ที่สร้างไป สู่เส้นทางภาคใต้นะครับ รถไฟคู่ขนานนะครับ แอดมินก็จะมารอรถไฟที่นี่แหละนะครับ เวลา ขึ้นกรุงเทพหรือไปต่างจังหวัดไปเพชรบุรีไปอะไรนะครับ เพราะว่า จุดนี้คือจุดขึ้นรถไฟ นะครับ หน้าบ้านแอดมินเองนะครับ ลงจากรถไฟก็เดินเข้าบ้านได้เลย <laughs> สถานีที่แอดมินอยู่เนี่ยเห็นสถานีไหม เห็นไหม สถานีนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวก็จะถามแอดมินว่านี่มันสถานีเหรอ อันนี้แหละครับสถานี ไม่ใช่สถานีอะไรกรุงเทพอภิวัตรหรือหัวลำโพงนะ อันนี้สถานีคล้ายๆกับกระหน่ำที่พักไปสวน นี่คือสถานีรถไฟนะครับ บ้านแอดมิน ก็ คิดว่าเจริญนะฮะ เพราะว่าดูจากการสร้างแล้วใหญ่ยิ่งใหญ่ <laughs> ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าสถานีกรุงเทพอภิวัตรอีกนะฮะ ดูนะ นี่คือสถานีเนี่ย คนก็มานั่งรอกันเนาะ คนจะไปนั่งรอข้างบนสองคนน่ะ ไม่มีที่นั่ง <laughs> ไปนั่งตากแดดอยู่ข้างบน บนสะพานสองคน นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวแอดมินซูมให้ดู สถานี นี่ครับสถานีรถไฟ จะเข้ากรุงเทพ สถานีนี้ไม่มีคนอยู่ นะครับ ไม่ต้องใช้คนอยู่ นะครับ ถ้าถัดไปในอำเภอก็เป็นสถานีใหญ่ใช่ไหม ก็มีคนอยู่มีเจ้าหน้าที่ขายตั๋ว สถานีนี้คือสถานีที่พักผู้โดยสาร เวลาจะขึ้นรถไฟนะรถไฟทุก รถไฟกระบวนกรุงเทพหลังสวนก็จะมาจอดนะทุกเที่ยวนะครับ มีคนไม่มีคนเขาก็จอด 5 นาที เพื่อที่จะให้คนขึ้นแต่มีคนทุกวันแหละครับ เพราะว่าเป็น รถไฟสายประหยัด ครับไปกรุงเทพก็60กว่าบาท ไปกลับก็120นะครับ ไปประจวบก็20 บาท นะราคาถูกนะครับ แต่ว่าผู้โดยสารต้องอดทนนั่งหน่อยนะ ไปกรุงเทพก็8 ชั่วโมง นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะ แอดมินก็ เอา ภาพบรรยากาศในหมู่บ้าน แอดมินที่มีความเจริญมาให้ดูนะ ทางด้านนู้นก็เป็นโรงเรียน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นไปนั่งบนยอดนู่นเลย สะพานสูงนะ ตั้งขาตั้งกล้องนะ นั่งเก็บภาพมุมสูงเลย <laughs> สะพานยังสร้างไม่เสร็จนะไม่มีที่กั้นเลยหล่นแป๊กลงมาเลยยุ่งเลย นะครับวันนี้ก็เลย เอา background สถานีรถไฟบ้านแอดมินมาให้ชมเนาะ นะครับก็อย่าไปเปรียบเทียบกับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสถานีนี้ <laughs> นะครับนึกว่าร้านค้า <laughs> ขายลูกชิ้นใช่ไหมเนี่ย เห็นมันเล็กๆนะสถานีรถไฟนะสถานีรถไฟ ขอบคุณนะครับขอบคุณไม่ได้ทักทายกันเลยสวัสดีนะครับสวัสดีน้องขาเราะด้วยนะครับวันนี้ขาเราะเนาะ ฝากเข้าไปชมนะครับให้กำลังใจบ้านน้องขาเราะด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินป่ามั่งเดินอะไรนะไปชมกันใครอยากเดินอ่ะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องขาเลาะมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็น FC เก่ากันมาต้องนานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปหากัน <laughs> น้องรุ่งก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีขาเลาะด้วยนะครับ ส่งดอก มาให้ นะครับ แล้วก็บอกว่าเจ้าบ้านไม่มอง เพื่อน เลย นะครับโมก็ตามมองไปที่อื่นที่อายนะฮะเวลามา อัปเดตนอกพื้นที่เจ้าบ้านเขินคนผ่านไปผ่านมาครับว่า <laughs> ผู้สื่อข่าวเขามานั่งทำอะไร <laughs> ต้องมองใครมามั่ง <laughs> ขอบคุณนะครับคงไม่ได้ขึ้นนานนะครับก็ขึ้นสัก15 นาทีเนาะ นะครับยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับอาจจะ ช่วงนี้นะลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงคลิปบ้างเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ลงคลิปบ้างนะนานๆจะลงสักที เช้าๆมาเสียงอาจจะ เปลี่ยนไปนะเจ้าบ้านก็ เพราะว่า เป็นทุกเช้านะครับตื่นมาเสียงจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เสียงอูอีอูอีแหบแหบ คนน้องลุงบอกหมุนหมุนใช่ ไม่รู้เป็นไรเน็ตหลุดตัดเมื่อกี้นี่ ขนาดเน็ตนี่แรงนะ อันนี้เน็ตหมู่บ้านนะไม่ใช่เน็ตเครื่อง ใช้เน็ตฟรีเลยพอออกมาข้างนอกก็มีตู้เน็ตฟรีให้ในหมู่บ้านได้ใช้กันไง ไม่น่าจะหลุดเพราะว่า อยู่ที่ศาลาประชาคมนี่ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ไม่งั้นก็จะถ่าย วิวสวยๆให้ชมกัน ก็ยืนอยู่นี่แหละศาลาประชาคมเนี่ย <laughs> เมื่อวานก็พาโม้สวนผักกูด <laughs> ใช่ป่ะน้องกันแล้วเมื่อวานโม้สวนผักกูดป่ะ <laughs> ก็พาไปเก็บผักกูดนะเนาะ โอ้ผักกูดที่เขาแกงใส่กุ้งฝอยอร่อยใช่ไหม ไม่เคยแกงดิ เออ เพิ่งรู้เนี่ย น้องขาเราบอกอ่ะ ก็แกงใส่ กุ้งใช่ไหมกุ้งฝอยอ่ะกุ้งตัวใหญ่ๆได้ไหมถ้าไม่ใช่กุ้งฝอย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยก็เพิ่งตื่นนอน ก็เลย รู้ว่าตั้งไลฟ์ไว้ <laughs> เปิดนานไม่ได้นะครับยังไม่ได้ล้างหน้านะเดี๋ยวมีขี้ตาติด <laughs> วันนี้วันอาทิตย์นะเลยชิวๆหน่อยหนึ่ง เก็บตั้งนานได้กำเดียว <laughs> เก็บตั้งนานได้กำเดียวก็โม้นานไปหน่อย <laughs> อ๋อก็เอามาให้เพื่อนดูหน้าจอไงเราคิดว่าเราเก็บแค่ 2-3 ก้านเนี่ยมันดูเยอะใช่ไหมน้องกะเลาะ เวลาเราเอามาเข้าหน้ากล้องเนี่ยมันจะเยอะใช่ไหมแหมยังมองออกอีกได้หน่อยเดียว <laughs> เก็บต้องนานนะ โม้ไปด้วยเก็บไปด้วยนะส่วนใหญ่ไม่ได้เก็บโม้อย่างเดียว โอ้ไปเก็บทีหลังพอลงไลฟ์แล้วก็ไปเก็บได้มา กำหนึ่งแหละแล้วก็ช่วงบ่ายนี่แม่ค้ามีตลาดนัดใช่ไหมหมู่บ้านอ่ะแม่ค้าสั่งมา20 กรัม ไปเก็บส่งแม่ค้า20 กรัม <laughs> เก็บตั้งนานได้กำเดียว <coughs> กำนั้นไม่พอทอดไข่ด้วย ไม่พอผัดใส่ไข่ด้วย มันน้อยอ่ะ พอไปผัดแล้วมันก็หายหมดนะมันนิ่มแล้วมันสุกแล้วมันก็หายหมดอ่ะ <laughs> ก็ว่าไปนะ เดี๋ยวรอบหน้าไปเก็บอะไรดี เก็บพริกนะ ก็สงสัยก็ไม่ได้พอ10 ขีด <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณน้องวันนี้ขาเราะด้วย แล้วก็ขอบคุณกับปีเตอร์ด้วยนะครับ เป็นไปตามคาดเลยนะ FC เข้ากันมาหนาแน่นเลย <laughs> โอ้วันนี้เป็นช่วงเช้าอยู่เนาะ นะครับ ช่วงเช้าอยู่เพื่อนๆพักผ่อนอยู่แล้ววันอาทิตย์นะครับ บางทีเราจับเวลาไลฟ์ผิดนะต้องเอาสักเที่ยงเที่ยงใช่ไหมเพื่อนๆตื่นแล้ว แต่ก็เราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดบ้านหลังนี้เท่าไหร่ด้วยนะครับ ในการเปิดการมองเห็นต่างๆ ก็อาจจะ เพื่อนๆยังไม่รับรู้รับทราบที นะครับ เดี๋ยว ยังไงพยายามจะขึ้นไลฟ์บ่อยๆเนาะ ขึ้นไลฟ์บ่อยๆ พ่อใหญ่ก็นี่ก็น่าจะเป็นสมาชิกมานั่งกินกาแฟน้ำท่อมไงเพราะว่ามันจะมีข้างๆไปนี้จะมี สมาชิกมาทุกเช้ากับทุกเกือบค่ำนะฮะเป็นสภากาแฟอย่ามาถกเถียงกันสารพัดเรื่องนะเรื่องการเมืองมั่งเรื่องหมู่บ้านเรื่องทำกินมั่งนะฮะกลางวงก็จะมีกาแฟกาน้ำนะฮะใบกระท่อม <laughs> แอดมินก็จะติดกระท่อมตอนนี้แหละ นะร่วมสนทนากับเขาด้วย <sighs> สวัสดีครับพี่อู ขอบคุณครับพี่อูขอบคุณมากๆครับ นะครับ วันนี้กุ้งก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้นะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟ บ้านหินกองที่พี่อูเห็นเนี่ย อันนี้สถานีนะพี่อูไม่ใช่ร้านค้าขายน้ำหวานหรือขายลูกชิ้นนะครับ สถานีใหญ่นะครับ ก็น้องๆกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีนี้ เนี่ย สถานีรถไฟบ้านกุ้งครับ อย่ามองเป็นร้านขายลูกชิ้น หรือร้านขายน้ำปั่นนะ เป็นสถานีใหญ่ เวลาใครมาขึ้นรถไฟก็มาขึ้นเนี่ยมีสะพานเนี่ย รถไฟจะจอดไปกรุงเทพ ไปเพชรบุรี สถานีเหงาสถานีเนี้ย นะบางวันก็นั่งคนเดียวนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มี <laughs> ไปซื้อตั๋วบนรถไฟ แต่มีเที่ยวขบวนเดียวแหละ หลังสวนธนบุรี หรือธนบุรีหลังสวนนั่นแหละ เนี่ยก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะต้องมานั่งรอเนี่ยต้องไปกรุงเทพอีกแล้ว <laughs> พี่อูขำชอบใจไหมสถานีบ้านผมอ่ะก็บอกแล้วว่าเจริญบ้านผมอ่ะ นะครับ เจริญมากๆ มีสถานีรถไฟแล้วเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยสะพานข้ามทางรถไฟก็มีนะนี่เห็นไหม นะเจริญ สถานีก็ใหญ่โต ทาสีเหลืองด้วย ไม่ได้ ทาแล้วก็เอาอะไรมาปะนู่นปะนี่นะ แต่ก็มีป้ายบอกเขียนเป็นปากกาหมึกเขียนว่าขบวนนี้มาตอนนี้ตอนนี้ <laughs> ซึ่งบางคนมองไม่เคยมาก็จะว่าโอ้โหสถานีนี้อนาถาจัง <laughs> <laughs> ไม่เป็นที่พักนะรถไฟจะมาจอดนะครับ สถานีใหญ่อำเภอบางสะพานก็ต้องถัดไปครับประมาณ5 กิโล เป็นสถานีใหญ่ อันนี้คือสถานีย่อยหมู่บ้าน แต่รถไฟวิ่งไกลๆกันตังอะไรพวกไปมาเลเซียหรือว่าไป ทางใต้เลยก็ไม่จอดนะ จอดแต่ธนบุรีหลังสวน รถหวานเย็น นี่ก็เป็นทุ่งกว้างๆนะครับ อาจจะแห้งแล้งหน่อย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่อู๋ด้วยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะขอบคุณนะครับ กับวันนี้ขาเราะด้วยขอบคุณนะครับ กับน้องรุ่งนะครับ รุ่งรุ่งแฟมิลี่นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ไปให้กำลังใจน้องรุ่งด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับปีเตอร์ Channel นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็นะครับเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์บ่อยๆใน channel ของกุ้งบางสะพาน Channel นะครับ ก็นะครับหวังว่าต่อไปข้างหน้าเพื่อนๆก็คงรับทราบนะครับ แต่เวลานี้มันเช้าไปเนาะ วันพักผ่อนด้วย นะครับ วันนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ก็พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ เด้อนะครับ เด้อนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ ที่ขึ้นไลฟ์ก็เพื่อนๆมาให้กำลังใจด้วยโอ้โหนะดีใจนะครับ เดี๋ยวก็รอชมผลงานของกุ้งต่อไปนะครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ วันนี้ขอร่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอรับ